เผ็ดจัง
สบายดีพี่น้อง สบายดี FC สุขุสุคนเด้อพี่น้องเอ้ย
ไม่อยาก แซ่บนะ
พอๆกันคือเก่าเนาะพี่น้อง
เผ็ด
กับช่องบ่าว นัน พอๆน้องสาวสองคนเด้อพี่น้องมื้อนี้
เอาแนวเนี้ยตัวเตี้ยบ้าน
สบายดีก่อนนี่ละ พร้อมกันเลยพร้อมกันเลย
สบายดีป่ะลุง
เออ
อีแนวลงไปว่าวเลย
เว้านะ
ว้าวแล้ว
FC หลายคู่หลายคนให้เพิ่นให้ถ่ายเอาน้องอยู่เนาะ
ไม่ใช่
ถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิถ่ายลงตลอดดอกพี่น้อง
เอายับเขาแน่ถ้วยนะลูก
สิยื้อบ่ถึงแล้วมันสิเหี่ยแล้ว
เอา อ่ะ แนวไว้
อ้าวบุญอุ้มเขาไปนั่งน้ำไป นี่นี่นี่ตายให้ลูกก่อนไป
เอา
เอามือจับเอาโลด
ปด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 
<laughs>
ปด
ต้มจักห่อนี่
หนูนึง
สิอิ่มบ่สองคน
แต่มันบด
สิอิ่มบ่ห่อหนึ่งสองคน
อิ่มอิ่ม แต่มันบดนะ
คือบ่ต้ม คือบ่ต้มกันสองห่อโลด คันย้านเบิดก็บ่กินแล้ววะบ่สิกินไว้ <laughs> ย้านเบิดบาดนี้
กินอยาก
กินแล้วแหละแนวกินไผสิห้ามเนาะ
ไม่อยากคือ
เอากินได้ไหมบาดนี้เบิ่งเลย
มากินนะ ไม่คือ แต่ไอ้น้ำไทยบ้าง
เออสดเข้าไปเออบ่เผ็ดบ่
เพชรเอา
เผ็ดบ่
อันนี้หมักพริกแกะนะ แซ่บแซ่บตาก็เดินดัง แดง
อย่านั่งมานั่งกว่าอีหล่ะ นั่งจุบเจือเออนั่งจุบเจือ ตะหมอจุบเจืออีหล่ะ
ตาจนแดง
เผ็ดบ่
ตอนแนวขั่ว ทำตัวบ่ให้กันตำซองมากกันเว้าใส่บ่หมักพริกแบบใส่
คั่วเองบ่ได้บ่ ต้มเองบ่ได้บ่
เลย
ให้แต่อีแนวต้มให้เนาะ นี่ชื่อ
ทำ กินเพชรลายนั่นดิแนว
อันนี้ชื่อแนว พี่น้องเอ้ย ชื่อแนวน้องแนวผู้นี้ ผู้นี้ชื่อน้องนาผู้นี้ <laughs> น้องแนวน้องนา ชื่อโครงกันเนาะ ข้าวคือบ่มากินนำ บ่อยากข้าวบ่
ดีไปเบิดกันตักเลย กินเท่าละน้อย บ่ได้กินเท่าเลยนี่
เออสดเข้า <laughs> คำใหญ่ๆกินใหญ่ๆไวๆ
แต่กินข้าวเดี๋ยวเลย
<laughs>
หยุดแล้วบ่ เดี๋ยว เดี๋ยว กันรูดได้กิน เธอก็แม่กัน หลุดเลยกลับเหมือนกันนะ อันนึงหลุดน้ำปั๊ม หลุดน้ำก็ได้ นะขาเบิ่งด้วยนะ
นั่งจุ๊บเจื้อแหละต่อหมอจุ๊บเจื้อ
<laughs> ลงเลยนะ
บัดหน้าอย่าใส่หมากพริกหลายเลยเด้อบัดหน้า
กินเร็วตำ เดี๋ยวบอกกัน
หลายผู้หลายคนก็อยากให้ถ่ายคลิปน้องๆอยู่เนาะพี่น้อง
ขอบอก เอาใจสองหมากเลยเป็นสามหมากเลยสอง
ถ้าเวลาไปนาน่ะ บ่ได้ถ่ายพี่น้อง
สาม
เพราะว่าเขาบ่ได้ไปนานำเด้มื้อนี้ ถ้ามื้อใดไปพู้นแหล้วเนาะสิได้ถ่าย แต่ว่ามาถ่ายอยู่เรือนเขากิน มักแต่มีดอกพี่น้องเอ้ยเด็กน้อยนี่ <laughs> ถ่ายคลิปใดก็ถ่ายต้มม่าม่าเนาะ ภาษาลาวเราเอิ้นมี่เนาะไทยเอิ้นม่าม่า เขามักต้มม่าม่าเด็กน้อยนี่ ถ้าคำเว้าคำจาใดบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ให้ถือสากันเนาะเด็กน้อย แต่ว่าถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
ยาละ
เอาอย่าไว้ก็แล้ว กินให้มันเบิด โดดไปแล้วพี่น้องไอ้ผู้นั้น เขามากินอีกได้ไหม
เดี๋ยวนะ
อิ่มแล้วบ่
อืม เอื้อม
คือขี้อู้บาดนี่ฮะ เข้ามากินอีกได้ไหม
บ่
โอ้ยดี
มันสวก
เออกินตัวมันยาละกินผู้เดียวบัด เข้ามากินอีกได้ไหม
บ่ กินกิน
แข้งมาใช่ไหมเท่า
กินกินหวาน
เอาไว้กินกับแจ่วจิโร่เนาะ
กินมาได้แล้ว
กลับเข้ามาอีกเลยพี่น้อง บ่ให้ถือสากันเด้อพี่น้องเล็กน้อยว่านี่เนาะ ก็บอกเขาอยู่พี่น้องสอนเขาอยู่แต่ละมื้อ
วัดนั่นมาแค่
ก็สิพยายามให้น้องปรับปรุงเนาะ
สอรี่มาเอาไหม
เด็กน้อยยังบ่จักทีบพี่น้องเอ้ย
ไม่เห็นหนังแข้ง
บ่ให้ถือสากันเนาะ
เนี่ยมาเอาผักบุ้งมาแข้งตอนนั้น แข้งกลม
คือบ่ต้มมาสองห่อคันบ่อิ่ม อิ่มอยู่บ่
บ่อิ่มจัง
ต้มมาสองห่อแล้วมื้อหน้า
กินลายมือ
<laughs> ไว้กินหลายมื้อบ่
นี่ให้แม่ต้มสองห่อ บัดนี้สิขึ้นบัด
โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ย ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง เพื่อให้กำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง สบายดี
ตั้ง